พี่คะ รับทำเค้กแบบนี้ไหมคะ แล้วเค้กไม่มั่นใจรอบสองก็เกิดขึ้นเลย น้องลูกค้าบอกว่าอยากให้ปั้นตุ๊กตาไว้ข้างบนอีก อื้อหือ ถ้าการบูลลี่คือกีฬา เค้กร้านฉันต้องได้เหรียญทองแน่นอน ดูจากคอมเมนต์แล้ว แล้วเมื่อวานฉันสงสารน้องหมาขนปลิวมาก เค้กไม้ม็อบเหรอคะ ขอโทษที่เห็นเป็นอันนี้ ถ้าจะขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษแล้วจ้า น้องเป็นหมาอยู่ดีๆ ให้ไปเป็นอัลปาก้า โอ้ย หัวจะปวด โดนล้อขนาดนี้ให้โอกาสเปลี่ยนอาชีพค่ะ ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งวู่วามนะจ๊ะ แล้วเมื่อวานน่ะ ฉันปฏิเสธเค้กกระทันหันไปหลายเจ้าเลย ฉันต้องขออภัยด้วยนะ เค้กก้อนนี้ตอนแรกฉันก็มั่นใจอยู่ดีๆ นี่แหละ จนกระทั่งเริ่มวาดขอบข้างบน มันไม่เหมือนดาว ไม่เป็นไร เอาใหม่ก่อน อีกรอบหนึ่ง เตรียมตัว ฉันตั้งใจมากเลยนะ แต่ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ หรือวันนี้จะไม่ใช่วันของฉันวะ น่ะ เห็นไหม แต่เอาจริงๆ แล้วนะ มันก็ไม่ใช่วันของฉันสักวันหรอก เพราะพวกแกมาคอนเฟิร์มทุกวันเลย มาแล้วน้องจ๋า ตุ๊กตาที่น้องอยากได้ ตุ๊กตาที่น้องอยากใส่ ตุ๊กตาที่ได้ซื้อมีตา